นี่นะครับพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงคืนครึ่งเดี๋ยวผมมา แล้วแบบหลังจากเมื่อวานปุ๊บผมก็ไม่กล้าเสียงดังอีกเลย อ๋อแคปไม่ทันแล้วครับได้ ขอจองไม่ยาหนึ่งได้ ผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยเสียงดังไปเหรอวะชิบหายละ อะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบเสียงเบาพยายามกระซิบอะ บีบหลังมือเฮ้ย ก็นั่งคุยกับเบาต่อ <coughs> บีบ บีบบีบ บีบหลังมือมือ นากระซิบเบาเบาสูงไป เดี๋ยวหาคีย์ ขอบคุณครับ รอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมจะแบบโชว์ skill ในการร้องเพลงของผม ถ้ามันยังไม่หายไปนะ ในนี้แบบโชว์ skill ยากอะเสียงต้องกักเสียงไว้อะ บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจจะให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะนั่นไงจริงเหรอ ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่าบรรยายได้แล้วเธอคนที่จะรู้ว่ายังมีสิ่งที่เธอมากกว่าความต้องการ ปัปปะดาปัปปัปปัปปะดานานัปปะดาน้ำ ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งเล็กๆลงไปลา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 ฉันจะพาเธอไปช่วยดูดำดิ่งเล็กๆลงไป มันดูตลกไหมครับ เพราะว่าฟิลเตอร์นี้ดีกว่าอีก <coughs> ต่อไปเพลงจีบครับ เมื่อวานก็ร้องใช่ไหมใช่เมื่อวานก็ร้องเพลงนี้แหละ พรุ่งนี้ครับ ถ้าบอกขอเพลงถ้าบอกไม่ไหวอะ เพลงอะไรนะถ้าบอกไม่ไหวมันร้องยังไงอะถ้าบอกไม่ไหวอะ อีก5 นาทีอะโอเค เอ้ยลืมเป็นคีย์ ในวันที่ฝนเปลี่ยนเป็นเมฆขาวอากาศเช้าๆสวยงามเกินกว่าใครเมื่อเธอและฉัน จับมือกันไปเดินด้วยกันนะโอ้เราผ่านเรื่องราวอะไรอะไรมากมายอาจมีทั้งร้ายและดีเข้ามาในบางครั้งแต่ขอแค่เธอยังจำได้ไหมตอนที่เธอท้อตอนที่เธอล้าหัวใจแทบหมดแรงคำพูดของฉัน บอกเธอนั้นให้เธอโปรดเข้มแข็ง หูเมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเท้าจุ่มน้ำปล่อยความทุกข์ลอยไปกับทะเลฟ้าสีคราม20 บาทเลยปะ เธอ ฉันและเธอจุดเริ่มต้นความรัก รักเรื่อยๆเอาใหม่ เมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำปล่อยความทุกข์ลอยไปกับทะเลฟ้าสีคราม จากวันนั้น <laughs> ฉันและเธอ จุดเริ่มต้นความรัก นั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉัน รับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุขล้น โอ้จะจดจำวันนี้ ทุกนาทีผ่านไปต่อให้นานแค่ไหนไกลจนถึงสวรรค์เบื้องบนให้รักของเรา อยู่ตลอดกาล ตาปากกายเชียวนะคุณ ปิ้งปิ้ง มาครับ signature ครับ ลงแล้วผมไปหาอะไรกินดีกว่าหิวอะ รู้ป่ะวันนี้ผมแทบไม่ออกจากห้องเลยเว้ยผมอยู่ห้องถึง6 โมงอะอยู่ห้องนี้อยู่ถึง6 โมงไม่ออกไปห้องน้ำเลย ไม่กินข้าวด้วย ผมไม่กล้าเจอหน้าพี่ จะโดนดุ เราจะคิวตามทำไมไม่รู้ดิ ผมแบบอยู่ในห้องอ่ะผมก็หลับเล่นเกมในห้องหลับเล่นเกมในห้องอ่ะ ตอนนี้นะครับมา ไม่อยากให้เธอนั้นต้องไปเป็นของใคร อยากให้เธออยู่กับฉันตลอดไป ไม่อยากจะเสียเธอไปไม่อยากต้องนั่งร้องไห้ อีกแล้ว อย กอยู่กับเธออยู่แบบนี้ตลอดไป ไม่อยากจะปล่อยเธอไปเป็นของเขา อยากให้เธออยู่ด้วยกัน อยู่กับฉัน ตลอดไป ใช่พี่จอนผมไปยาย่ามาแล้วไป เพลงนี้ก่อน วันแรกที่ฉันได้พบกับเธอ เธอช่างสวยเหลือเกิน ฉันมองไปหาเธอ เธอส่งยิ้มให้มาในใจคิดแล้ว ว่าเธอคือคนที่ใช่ ลวนเลยฮะ แต่มันติดตรงที่แม่ไม่ให้มีแฟนรักครึ่งครึ่งกลางกลางทำให้ฉันเลือกไม่ได้เลย รักครึ่งครึ่งกลางกลางทำให้ฉันไม่กล้าเสี่ยงเลย รักครึ่งครึ่งกลางกลางทำให้ฉันไม่กล้าพูดเลย รักครึ่งครึ่งกลางกลางอยากบอกไปว่าฉันชอบเธอ นะ ไอ้เต้า พี่เขาของตัวเดียวคิดว่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับ ไม่ไงผมเกรงใจไม่ใช่หรอก ผมเกรงใจไงไม่ได้อุ้ยให้ผม คนดีนะครับเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ยมาสุดท้ายแล้วนะ จบละ เลิกงอนได้แล้วนะคะคนดีของเขา จะคอยตามง้อเธอ อยู่แบบ นี้เหมือนเคย จะไปแล้ว โจด่า เหมือนเคย จบแล้วครับผม บ๊ายบายนะครับฝันดีนะครับผม เปลี่ยนไปโอน20ได้เลยครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนลงครับอย่าลืมโอนนะครับ124715อะไรนะครับลืมแล้วอ่ะ ชื่อเพลงเลิกงอนครับผมไม่มีนะครับเพลงผมแต่งเอง เรื่องบัญชีอะไรวะ อันหนึ่งดู ฝันดีนะครับ แล้วผมเปลี่ยนแล้วนะครับมา ไหนวะ1241957175ครับผม กสิกรครับบ๊ายบายครับไปฝันดีนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่นพรุ่งนี้น่าจะมาเวลาเดิมครับผม แคปเลขแป๊บ เนี่ยมีคนกดส่งมาให้หน่อยดิครับ บ๊ายบายนะครับไปแล้ว1 2 3